วันนี้ผมจะพาไปร้านกาแฟสุดชิคที่ชื่อว่า Patchwork นะครับ ย่านจรัญสนิทวงศ์นะฮะ เดินทางง่ายๆครับใช้ MRT นะฮะลงสถานีบางอ้อนะฮะออกทางออกที่ 3 นี่ เดินตรงไปตามทางนะครับ สังเกตง่ายๆ มันจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลยันฮีนะฮะเยื้องๆนิดนึง เดินมาตามทางนะครับ ลงบันได แล้วถึงร้านเลยครับทำเลร้านดีมากนะฮะ นี่ตึกใหญ่เบ้อเร่อสวยด้วยนะครับ เดินลงมาด้านหน้านะฮะเป็นที่จอดรถนะฮะเป็นลานจอดรถ เราไม่ต้องสนใจเพราะผมไม่ได้เอารถมา เข้าไปด้านในเท่านั้นแหละท่านผู้ชมเอ้ย ผมถูก stun ด้วยเค้กจำนวนมากเลยครับ เลือกไม่ถูกจริงฮะเพราะผมไม่เคยกินสักชิ้นเดียวนะฮะ ก็มาสะดุดตากับไอ้เจ้านี่เพราะมันเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะ ก็คือเค้กส้ม น่ากินมากเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยเอานี้เอานี้เอานี้ เจ้าของร้านก็พนักงานเนี่ยมาช่วยแนะนำอัธยาศัยดีมากครับ ต้อนรับขับสู้ดีมาก บรรยากาศในร้านนะฮะเต็มไปด้วยอินฟลูเอนเซอร์นะฮะตอนที่ผมไปเนี่ยเป็นวันธรรมดานะครับ แต่คนเยอะเยอะเลยแหละ เพราะฉะนั้นเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ หลังจากที่ผมได้เค้กส้มผมก็สั่งกาแฟ dirty นะฮะซึ่งเป็น signature ของร้านนะฮะขึ้นไปทานกับเค้กส้ม ดูบรรยากาศร้านนะฮะโอ้โหวายดีมาก สุดยอดเค้กส้มนี่ผมซัดไม่เหลือเลยนะฮะ